ต้นทางของขบวนการปลอมทะเบียนสมรสและออกเอกสารให้กับชายชาวต่างชาติ เริ่มต้นมาที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้พร้อมกันจากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ปรากฏเป็นข่าว หลังมีหญิงสาวรายหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น เดินทางไปแจ้งความว่าถูกนำชื่อไปจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ เช่นเดียวกับหญิงสาวอีกหลายจังหวัดที่เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี และขอให้ศาลมีคำสั่งให้การจดทะเบียนสมรสกับชายชาวต่างชาติที่อำเภอโนนสัง เป็นโมฆะ เนื่องจากพวกเธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการจดทะเบียนสมรสที่เกิดขึ้น เอกสารจดทะเบียนสมรสของหญิงไทยจากจังหวัดสุรินทร์กับชายชาวต่างชาติสัญชาติไนจีเรียที่จดทะเบียนสมรสในอำเภอโนนสัง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งหญิงสาวที่ตกเป็นผู้เสียหายยืนยันว่าเธอไม่เคยรู้จักกับชายต่างชาติที่จดทะเบียนด้วย รวมทั้งไม่รู้จักบุคคลที่มีชื่อเป็นพยาน และตัวเธอเองมีครอบครัวอยู่แล้ว ขณะที่เอกสารชุดนี้เป็นเอกสารสำคัญการจดทะเบียนสมรส ซึ่งตรวจสอบพบสิ่งผิดปกติหลายจุด เช่นรูปแบบตัวหนังสือที่แตกต่างกัน ไม่ได้ใช้แบบเดียวกันทั้งฉบับ เหมือนทะเบียนสมรสที่ถูกต้องโดยทั่วไป และตราประทับที่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอโนนสัง ซึ่งมีความผิดแปลกจากตราที่ใช้ เอกสารทั้งหมดนี้มีชื่อของนายนันทพล หรือนายศรีพีรพลชุ่มคำ อดีตเจ้าหน้าที่นายทะเบียนอำเภอโนนสัง เป็นผู้ลงนามในเอกสารทั้งหมด
ในช่วงที่ปลัดอำเภอคนใหม่ย้ายมานะครับ ก็มีโทรศัพท์มาถึงปลัดอำเภอคนนี้นะครับว่าที่เขามาจดทะเบียนสมรสไว้นั่นนะครับ เมื่อไหร่จะจดทะเบียนหย่าให้เขานะครับ ปลัดอำเภอคนนั้นก็เลยมาเล่าผมฟังนะครับนะครับ ผมก็เลยตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี แจ้งขอให้จังหวัดหนองบัวลำพู ช่วยตรวจสอบข้อมูลการจดทะเบียนสมรสของชายต่างชาติ หก คน ที่มาขอทำวีซ่า จังหวัดแจ้งว่าไม่พบเอกสารคำร้องจดทะเบียนสมรสของทั้ง หก คน และถือเป็นครั้งแรกที่เริ่มพบความเชื่อมโยง ระหว่างทะเบียนสมรสที่ออกจากอำเภอโนนสัง และการขอทำวีซ่าของชายต่างชาติ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กองกำกับการสอง กองบังคับการสืบสวนสอบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เข้าตรวจค้นบริษัทเคซันไลท์คอนซัลแทนจำกัด และพบทะเบียนสมรส หกสิบห้า ฉบับ จึงส่งให้จังหวัดหนองบัวลำพูช่วยตรวจสอบ ได้รับการยืนยันว่าเป็นเอกสารที่ออกจากอำเภอโนนสังจริง โดยมีนายนันทพลเป็นผู้ลงนาม สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าสิบห้า จังหวัดอำนาจเจริญ ขอให้ตรวจสอบกรณีเอกสารทะเบียนสมรสของหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าไม่เคยมาจดทะเบียนสมรสที่อำเภอโนนสัง และไม่พบในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ โดยหญิงสาวอ้างว่ามีนายหน้ามาติดต่อขอให้ดำเนินการ โดยให้ค่าจ้าง แปดหมื่น บาท ข้อมูลการจดทะเบียนสมรสของหญิงไทยกับชาวต่างชาติในอำเภอโนนสัง พบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่นายนันทพลปฏิบัติหน้าที่เป็นนายทะเบียน มีตัวเลขการจดทะเบียนสมรสของหญิงไทยกับชาวต่างชาติในอำเภอโนนสัง เพิ่มสูงขึ้นอย่างผิดปกติ โดยมีจำนวนมากถึง หกร้อยยี่สิบสี่ คู่ ในจำนวนนี้พบเอกสารหลักฐานครบถ้วนและถูกต้อง เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คู่
คำร้องขอจดทะเบียนสมรสก็ไม่เจอ บางรายทะเบียนสมรสก็คือคอรสองเนี่ย เจอ บางรายไม่เจอ บางรายหลายรายด้วย ก็คือไม่เจออะไรเลย ผมถามว่าคุณทำยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยสิเขาก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เป็นคนบอกเขาว่าให้ช่วยเซ็น เอกสาร การสมรสนี้ให้หน่อย ผมก็ถามว่าแล้วคู่สมรสได้มาไหมบอกไม่มาครับเอาไม่มาแล้วคุณจดได้ยังไง ผมก็นึกว่า เขาตรวจสอบถูกต้องแล้ว ผมก็เลยลงนาม อันนี้คือปากคำเขานะ เขาไม่ปฏิเสธนะว่าเขาไม่ได้ทำ
เพื่อนร่วมงานยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่เคยพบว่านายนันทพลจะมีพฤติกรรมที่น่าสงสัย เพราะเป็นคนไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่มักจะอยู่ทำงานที่อำเภอจนดึกดื่น อย่างไรก็ตามยังคงต้องรอผลสรุปการสอบสวนของคณะกรรมการที่จังหวัดขอนแก่นตั้งขึ้น ว่าจะมีความเห็นอย่างไร เช่นเดียวกับผลการสอบสวนของคดีอาญา